สำหรับคนที่เดินทาง <coughs> ในแถบแถบบ้านเราเนี่ยนะคะ จะต้อง สนใจเรื่องนี้แหละค่ะคิดว่า เอ่ออันนี้เป็นรายงานใน Straits Times นะคะเขาบอกว่ามันมีแก๊งแก๊งอาชญากร ที่ รวมตัวกันมาเพื่อที่จะวางแผนในการขโมยของของผู้ที่เดินทาง โดยเครื่องบินนะคือขโมยของแก๊งขโมยของบนเครื่องบินนะส่วนใหญ่ <laughs> เราจะได้ยินแต่โอเคแก๊งขโมยของตาม ห้างสรรพสินค้าหรือว่าที่ชุมชนที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆใช่ไหมคะตามต่างประเทศแต่ทีนี้เนี่ยมันย้ายมาอยู่บนเครื่องบินแล้วคุณผู้ชม
อืม
โดยวิธีการเนี่ยนะคะก็คือว่าแก๊งนี้เนี่ย จะเลือกเที่ยวบินที่บินสั้นๆในเอเชียแต่แถวบ้านเราอย่างเช่นไปเวียดนามเวียดนามสิงคโปร์สิงคโปร์มาเลเซียอะไรเงี้ยที่มันสั้นๆรูทสั้นๆค่าตั๋วไม่แพงมากขึ้นไปแล้วก็ไปขโมยของของนักนักเดินทางผู้ที่เดินทางมาอยู่เป็นนักท่องเที่ยวนักธุรกิจสิ่งที่ขโมยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเงินสดกับบัตรเครดิตเขาจะไม่ขโมยทั้งกระเป๋าเพราะว่าถ้าเอาไปทั้งกระเป๋าหรือแบบขโมยของชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
อืม อืม
ทั้งเที่ยวบินถ้าเกิดว่าเจ้าตัวรู้ตัวเนี่ย ไปบอกกับเจ้าหน้าที่มันก็ตามหาจับได้ง่ายก็เลยใช้วิธีขโมยเงินอืม
อืม ครับอืม ก็มีเป้าหมายเป็นประเทศที่มีคนเดินทางไปเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วตามข้อมูลที่ Straits Times อ้างอิงจากตำรวจของสิงคโปร์เนี่ยก็คือแก๊งส่วนใหญ่เนี่ยที่คนที่ถูกจับได้นะเป็นคนจีน นะครับแล้วคนพวกนี้ก็จะทำงานเป็นแก๊งนะไม่ใช่แบบมาเดี่ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเลือกสายการบินอย่างที่บอกที่บินระยะสั้นๆเพราะว่าขโมยเสร็จปั๊บก็ออกก็ก็ก็ไปเลยนะครับ
ลงเครื่องบินต่างคนต่างไป
ลง ใช่เขาเปลี่ยนเครื่องไปที่อื่นเลยนะครับ
ใช่
สิ่งที่ขโมยก็ขโมยจากไอ้ไอ้ห้องเก็บไอ้สัมภาระที่อยู่บนหัวเรานี่แหละใช่ไหมที่ผ่านมาเราก็สบายใจใช่ไหมแต่นอนหลับแล้วมันปิดมันก็ล็อกนั่นนี่ใช่ไหมมันก็ปิดไปแล้วนี่ผมไม่มีใครมาขโมยหรอกแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามีวิธีการที่เรานึกไม่ถึงเหมือนกันนะครับก็บอกมาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่โดนเยอะที่สุดเส้นทางตรงนี้ที่ไปมาเลเซียเนี่ย
ไม่ได้เลย ค่ะ
เขามีตัวเลขนะครับบอกปีที่แล้วเนี่ย มีการรายงานของการขโมยทรัพย์สินบนเครื่องบินเนี่ย ในสิบเดือนแรกของปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบหก กรณีนะครับ
อืม
ขึ้นขึ้นมาจากแปดสิบแปดกรณีในปีก่อนหน้านั้นหรือว่าสามสิบสามกรณีในปีสองพันยี่สิบสองก็แสดงว่าอัตราของ
ค่ะ
การขโมยของบนเครื่องบินเนี่ยมันสูงมากขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ
ค่ะ อย่างของฮ่องกงเนี่ยนะก็มีตัวเลขเหมือนกันนะคะภายในสิบเดือน <coughs> ของปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเขาบอกว่ามีกรณีเพิ่มสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเคสหรือว่าการแจ้งของหายเนี่ยนะคะมูลค่าความเสียหาย สี่จุดสามสอง ล้านดอลลาร์ฮ่องกงคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท
อืม
แพงมากนะ
ครับ อืม เพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับ
<laughs> นี่แหละ ค่ะ
ท่านผู้ชมผู้ฟังก็คือขึ้นเครื่องบินเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นของมีค่าก็อย่าอย่าไว้ใจกับการไปเก็บไว้บนช่องเก็บสัมภาระบนบนข้างบนหัวเราเลยนะครับก็แนะนำว่าให้เก็บไว้กับตัวดีที่สุด
ค่ะ ใช่
นะครับ
ใช่ เพราะว่าบางทีมันอยู่ข้างบนเราหลับเราอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ดูมันตลอดเวลาแม้ว่ามันจะอยู่บนหัวเราก็ตามเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วมีกระเป๋าเล็กๆอะไรเงี้ยใส่พาสปอร์ตใส่โทรศัพท์ของเงินบัตรเครดิตกระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยก็คือแนบไว้กับตัวดีที่สุดปลอดภัยที่สุด
อืม
ต้องระวังนะคะเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้อยู่เฉพาะบนแบบรถไฟตามสถานที่ท่องเที่ยวเราขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วด้วย แต่ของสิงคโปร์เขาก็ พี อาร์ นะเขาบอกว่าสนามบินซึ่งสนามบินสิงคโปร์อย่าลืมว่าเป็นสนามบินที่ได้รับรางวัลระดับโลกนะคุณผู้ชม ของสิงคโปร์เนี่ยเขาปัจจุบันใช้หุ่นยนต์ที่มีทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องถ่ายภาพเป็นกล้องวิดีโอเนี่ยนะคะ ให้แบบเหมือนเดินไปเรื่อยๆในสนามบินแล้วก็บนเครื่องบินคิดว่าจะยังไม่ใช้มั้งเพราะอันนี้น่าจะพูดถึงในสนามบินอย่างเดียว เขาบอกว่าหุ่นยนต์เนี่ยเตรียมจะออกรุ่นใหม่ด้วยนะชื่อว่ากิฟสันเอาไว้ถ่ายภาพ เกิดใช้เป็นหลักฐานได้ คือนอกจากจะมีกล้องวงจรปิดแล้วที่ติดตามสนามบินแล้วเดี๋ยวนี้จะมีหุ่นยนต์ด้วยเดิน
อืม
คอยดูเพื่อความปลอดภัย อืม
อ่าโอเค
ค่ะก็ต้องระวังค่ะเดินทาง
ค รับก็ก็เป็นคำเตือนให้ระวังนะครับการเดินทางมันไม่ใช่
ค่ะ
หลับอย่างสบายใจนะครับเพราะคิดว่าทุกอย่างมันปลอดภัยอยู่บนหัวเราแล้วใช่ไหมครับอยู่เหนือหัวเราแล้ว
<chuckles> ใช่ ของหายแล้วเครียดอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ
อืม